สิบโมงแล้ว ทำไมไม่มีใครมา
นั่นสิครับบอส
มาทำงานแล้วทำไมไม่เปิดไฟ
บอส บอสไปแล้วบอสบอส บอส
คุณอยู่ที่ไหน เก๋ๆคุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่บอสเอาเอาเอาผมลง บอสผมว่าตามหมอเป็ดไก่ยาทิพย์ผ่านงานที่สัมผัสดีกว่าครับบอส
เออเจอ
เฮ้ย เอ้า เบิร์ด นี่คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็บ้านไงบอส
สวัสดีครับบอส
เอ้าแล้วคนอื่นๆน่ะอยู่ที่ไหนอะ
อ้าวบอสสวัสดีค่ะ
ก็ work from home ไงคะ
เดี๋ยวนี้เขาทำงานกันที่บ้านกันแล้วนะครับ
เฮ้ย นั่งมาได้ไง
มาได้มันเป็นหนัง เนี่ย เขาเรียกว่า future of work
โอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไง นี่ลูกค้าเขาก็โทรเข้าออฟฟิศบอส จะให้คนที่บ้านมารับโทรศัพท์ออฟฟิศมันเป็นไปได้เหรอครับ บ้าบอไปแล้วคุณน่ะ
Microsoft Teams เขาทำได้ Teams รับสายโทรเข้าโทรออกใช้เบอร์ ศูนย์สอง ของออฟฟิศได้เลยทำงานที่ไหน ก็เหมือนอยู่กับออฟฟิศตลอดเวลา ไม่งงนะบอส
ทีม
สวัสดีค่ะ บริษัทโชคช่วยสปอร์ตไม่จำกัด แจ้งผู้สายค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ บอสสวัสดีค่ะ เออเดี๋ยวสักครู่นะคะ
บอสคิดดูนะเดี๋ยวเวลาโทรออกเนี่ยใช้เบอร์มือถือส่วนตัว แล้วมาเบอร์บอสดิ
ก็ก่อนหน้านั้นเพิ่งพูดอยู่ว่าเป็นเบอร์บริษัท ไม่ต้องจ่าย Teams เขาจัดให้
อืมอย่ารู้สิบอสทีมใครอ่ะเรารู้จักที่ไหนอ่ะใช่ไหม
บอสเชิญทางนี้ดีกว่าครับ
เนี่ย
ไปเพื่อน
สวัสดีครับ พี่โน่ใช่ไหมครับ พอดีจะมาสอบถามเรื่องไซส์ครับ ไซส์ L ห้าร้อย ตัวใช่ไหมครับ พี่จีครับ ช่วยสรุปยอดสีผมหน่อยได้ไหมครับ ขนมากเลยนะครับ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวช้าเสียงไม่มาภาพไม่ดี
ใช่ครับบอสนี่ก็สตุกสตักสมงึกสมงักกึกยักกึกยักครับบอส
อคติอะบอส คุยได้ดิ เขาคุยกันทั้งโลก
และงานเอกสารล่ะครับ จะเซ็นยังไง
บอสและทุกคนคะ แจงส่งตารางงานของเดือนหน้าให้แล้วนะคะ
ชัดพอไหมบอส
ก็โอเค
ไม่ work หรอกบอส
work สิคะ บอสเซ็นอนุมัติให้ด้วยค่ะ
มันเยี่ยมจริงๆค่ะ
เยี่ยมค่ะบอส
ไม่มีสะดุดเขาเข้าใจคนยุคนี้
แต่ผม ชอบทำงานในบรรยากาศที่ได้แบ่งปันไอเดีย ได้ช่วยเหลือกันแบบ เมื่อก่อน
บอส สติครับสติ Keep moving เราต้องปรับตัวไปข้างหน้า เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จของเราให้ได้นะครับบอส
ไม่คุ้มหรอกบอส
ประเด็นคือมันมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับทุกสถานการณ์ จัดการงานได้สะดวกกว่า และที่สำคัญไม่พลาดที่จะติดต่อกับลูกค้าได้ในทุกสถานการณ์ สะดวกกับพนักงานด้วย
ใช่ เก๋คุณไม่เข้าใจหรอก เพราะนี่ คือวิสัยทัศน์ของความเป็นผู้นำ
ถูกครับบอส เริ่มก่อนได้เปรียบกว่า
ก็ก็ใหม่อะก็ใหม่ดีครับบอส
มันไม่ใหม่หรอก Microsoft สามหกห้า เขาดีและมีมานานแล้ว
ใช่ Microsoft สามหกห้า นี่แหละ Future of Work ที่แท้ True
Teams จะพาออฟฟิศไปอยู่กับทุกคนทุกที่ทุกเวลาง่ายสะดวก
Good morning ทุกคน
อ้าวบอส อ้าวสวัสดีครับบอส